สวัสดีครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BananaDiy นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนนะครับมาซ่อมตัวเครื่องซักผ้าของ Samsung นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ อาการของเครื่องซักผ้าตัวนี้ก็คือตัวใบพัดมันมันมันลอยหรือว่ามันหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ทำให้เราซักเสื้อผ้าต่อไม่ได้นะครับ ตัวเสียของมันก็คือจะเป็นแกนซักหรือว่าแกนใบพัดอันนี้ครับมันหักนะครับทำให้ตัวใบพัดมันไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวแกนซักกันนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็สามตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ด้านข้างข้างหนึ่งก็จะมีหนึ่งตัวนะครับ ก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ แล้วก็ที่จะเป็นฝาปิดก็จะมีน็อตอยู่หกตัวนะครับ ก็ถอดออกเลยเลยครับ นี่ผมถอดเลยนะครับ ก็สามารถดึงตัวถาดปิดได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะมาถอดตัวเขาเรียกว่า ฝา ปั่นแห้งครับ ฝาปั่นแห้ง ก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ มีน็อตอยู่หนึ่งแค่หนึ่งตัวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะดึงตัวเป็นสาย สายดึงท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นสายเบรกของ ถังปั่นแห้ง ก็ต้องถอดออกด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นถังปั่นแห้งเองนะครับ ก็ต้องถอดด้วยนะครับ ถังปั่นแห้งเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ก็ถอดตัวบนออกนะครับ ตัวล่างไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ อันนั้นเป็นตัวยึดของมอเตอร์นะครับ ทีนี้ก็เราจะมาดึงตัว ถังปั่นแห้งออกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟของเครื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องถอดออกด้วยนะครับ เพราะว่า สายไฟที่เอาไปเลี้ยงมอเตอร์ตัวถังซักนะมันจะพาดตัว ท่อน้ำทิ้งอยู่นะครับ มันก็เลยดึงตัว ถังออกไม่ได้นะครับ มันจะติดแต่ ติดที่สายไฟนะก็เลยต้องถอดออกด้วยนะครับ ถ้าของใครไม่ได้พาดแบบนี้ก็ไม่ต้องถอดออกก็ได้นะครับ พอถอดแล้วก็ต้องจำด้วยนะครับว่าสายไหนมันอยู่กับสายไหนนะครับ มันจะแบ่งเป็นสีอยู่นะครับ พอเราถอดทุกอย่างออกหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถดึงตัวถังซักขึ้นไปข้างบนแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวก ต่อการซ่อมของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแกนซักเครื่องซักผ้านะครับ จริงๆแล้วมันจะมีผู้เล่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ติดอยู่กับแกนแกนซักเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้ผมถอดออกนะครับ ว่าถ้าไม่ถอดเราจะไม่สามารถ ขันตัวน็อตออกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะติดตัว ผู้เล่นะครับ การถอดผู้เล่ออกก็ง่ายๆนะครับ ก็ใช้ ประแจเบอร์สิบสี่ถอดออกได้เลยนะครับ อันนี้มีน็อตอยู่หลายตัว อันนี้ผมถอดออกหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วแค่ถอดแค่สี่ตัวข้างนอกออกก็ เป็นอัน ใช้ได้แล้วนะครับ ก็สามารถถอดตัวแกนซักได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาตัวค้อนไปตีแกนซักจากด้านในถังนะครับ มันจะออกง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าที่เรางัดจากด้านนอกนะครับ เพราะว่าตัว ที่แกนซักมันจะมีเขาเรียกว่ากาวจากโรงงานติดด้วยนะครับ ทำให้เอาออกยากนะครับ ทีนี้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนซักอันใหม่ที่ซื้อมานะครับ เป็นของเทียบนะครับ มันก็จะมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมากับพร้อมกับผู้เล่เลยนะครับ ลองเทียบกับตัวเก่าก็เหมือนกันเลยนะครับ รูน็อตก็เหมือนกันตรงกันทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า เสียจะมีข้อที่ไม่เหมือนกันก็จะเป็นน็อตนะครับ จะใช้น็อตตัวเล็ก เสร็จแล้วก็ ประกอบทุกอย่างเลยนะครับ จะมี O-ring ด้วยนะครับ ก็ประกอบ O-ring เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เป็น O-ring กันน้ำนะครับ ก็สามารถใส่กลับที่เดิมได้เลยนะครับ รูน็อตทุกอย่างก็ สามารถ ขันได้เลยนะครับ อย่างที่บอกขั้นต้นนะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่มันจะติดกับตัวไขควงนะครับ ทำให้เรา ยิงน็อตไม่ได้นะครับ ก็ต้องถอดผู้เล่ออกด้วยนะครับ เพื่อสะดวกต่อการทำงานนะครับ ของเทียบน่าจะใช้เบอร์สิบสองนะครับ ของแท้น่าใช้เบอร์สิบสี่ นี่ก็เราสามารถยิงน็อต เข้าไปอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ น็อตข้างนอกก็ใช้อยู่สี่ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็เราใส่ผู้เล่กลับคืนที่เดิมนะครับ พอใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาถังซักเนี่ยลงข้างล่างได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยหนักมากนะครับยกคนเดียวก็ไหวอยู่นะครับ อันนี้ก็มาจัดอะไรให้ระเบียบให้เรียบร้อยนะครับให้มันเข้าล็อก ของเดิมให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาเชื่อมสายที่เราถอดเอาไว้นะครับ ก็ ใส่ไว้เหมือนเดิมเลยนะครับจะมีสีอยู่นะครับจะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง แล้วก็สีขาวนะครับก็ ใส่ให้หมดเลยนะครับ อย่าใส่สายผิดนะครับเดี๋ยวมันจะช็อตเอานะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ดูจากคลิปนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังปั่นแห้งที่เราถอดเอาไว้นะครับก็ใส่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับข้างล่างก็ขันให้แน่นเลยนะครับอันนี้ เน้นต้องย้ำว่าต้องให้แน่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสายเบรกของ ถังปั่นแห้งนะครับก็สายจากด้านล่างนะครับจะมีสปริงอยู่นะครับ สุดท้าย ก็จัดอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับให้กลับประกอบเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ใส่ตัวสายดึงท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัวปัญหาของเรานะครับเป็นใบพัด ซักเสื้อผ้านะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัวเขี้ยวอะไรก็ ใส่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ที่ต้องเปลี่ยนก็คือจะเป็นเป็นน็อตนะครับเป็นน็อต ยึดตัวใบพัดอ่ะอันนี้จะใส่ตัวเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเดิมมันจะใหญ่นะครับ ที่ผมที่ผมซื้อมามันเป็นใช้น็อตตัวเล็กนะครับ ก็เลยต้องใช้น็อตตัวนี้แทนนะครับ ก็ปิดฝาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดข้างหลังนะครับ ก็มีจะมีน็อตอยู่หกตัวก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาเทสกันครับว่ามันจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็หมุนได้เป็นปกติเลยนะครับ ไม่ติดอะไรเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ การเปลี่ยนแกนซักของเครื่องซักผ้าซัมซุงเนี่ยครับ ง่ายหรือว่ายากนะครับ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ